เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ใครเนี่ย หน้าตาไม่คุ้น จะทำอะไรแผลงๆอีกหรือเปล่าฮะโกตัน
เห็นมึงแล้วกูหมั่นไส้จริงเลยกอตั้งแต่ได้ลูกจ้างใหม่มาสองตัวที่ขี้เกียจหน้าเป็นขนเลยนะมึง
ใช่ตัวเป็นขน
ใช่แล้วเลือกอยากหน้าเป็นขนบ้างหรือเปล่าเฮ้ยเอาไปเลี้ยงสักตัวสองตัวไหมล่ะราคาถูกๆนะเว้ย
ไม่เอาไว้มีไอ้เงินไอ้ทองอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่เด็กพวกเนี่ยอึดกว่านะเว้ยแล้วเงินเดือนก็น้อยกว่าด้วย
ไม่เอาเว้ยไอ้เงินไอ้ทองเปรียบเหมือนโรคในไส้
<laughs> แต่พวกนี้เนี่ยนะกินก็น้อยครี่ก็น้อยนะพูดก็น้อยไม่ขอโบนัสเพิ่มด้วยเอาไหม
ไม่เอาเว้ยไม่เอาแล้วไอ้เงินไอ้ทองเลี้ยงไปก็เหมือนโรคในไส้ติ่งทำให้กูปวดท้องเปล่าๆเอาไอ้สองตัวนู้นไปอยู่ร้านกวงมั่งดีกว่า
เอาละครับพี่สองคนนี้หาเรื่องให้เราปวดหัวได้อีกแล้วล่ะครับ
นั่นน่ะสินี่ถึงขั้นค้ามนุษย์เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเธอจะปล่อยติดคุกไส้เข็ดแล้ว
อ้าว
วันนี้จะมาสอนเด็กเสเพลแถวนี้หรือไง
นี่เรียกให้มันดีๆหน่อยสิเสียเขาเรียกว่าโครงการพัฒนาเยาวชนผู้ด้อยโอกาสต่างหากเรา
นี่จะพัฒนายังไงก็ได้นะครูนะแต่อย่าให้เด็กพวกเนี้ยมาขโมยของร้านโอ๊ตก็เป็นพอ
มีเด็กมาขโมยของในร้านโกเหรอครับ
เปล่ายังไม่มีแต่ไอเด็กเหลือของพวกเนี้ยเอามันไว้ใจไม่ได้ไง
ยังไงก็ต้องขอบคุณโกมากนะครับที่ช่วยเตือนนะครับแต่ว่าโครงการของเราเนี่ยเน้นอบรมเด็กให้เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าคงต้องขอความร่วมมือจากชุมชนด้วยนะครับให้โอกาสเด็กได้พิสูจน์ตัวเองด้วย
ไอ้อวบตัวนั้นน่ะนี่จะสั่งอะไรหรือเปล่ามายืนหน้าแบ๊วตั้งนานแล้ว
เอาแดชมิลมากล่องนึง ส่วนของคุณครูเอาเป๊ปซี่มากระป๋องนึง
ได้เลย ไม่ยาก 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 ไปเอาดัชมิลมานะแล้วก็เอาเป๊ปซี่มาด้วย ดัชมิลอะดัชมิล อีกอันหนึ่งเป๊ปซี่เนี่ย ยาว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 สี่เป๊ปเป๊ปเป๊ปสี่
โก นี่เด็กของโกพูดไทยไม่ได้เหรอ
เปล่าอีฟังรู้เรื่องแต่อีหูหนวกหูหนวก หูหนวก
เอ๊ะโกครับ
อ่ะ
แล้วคนนี้ล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
หน้าตาดีนะเราเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
ไอคนนี้หูตึงไอคนนี้หูตึงอ่ะไอ้นั่น หูตึงหูตึงไม่มีอะไรหรอก
ผมว่าคงไม่ใช่แล้วมั้งครับโก จ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ ผมว่าโกพาสองคนเนี้ยไปลงทะเบียนแรงงานให้ถูกต้องก่อนจะดีกว่านะ
อ้าวอ้าวอ้าวอ่ะว่าจ้างใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลือฮะว่าจะไปลงหรือไม่ลงก็เรื่องของอ้วคนมันเยอะแยะวุ่นวายอ้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งว่าแต่ลือฮะฮะเปิดโรงเรียนเถื่อนแบบเนี้ยลงทะเบียนหรือยัง ลงยัง
ผมก็แค่เตือนโกด้วยความหวังดีละครับแต่ถ้าโกจะไม่รับผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ ไปสำลีเดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
โอ้ย
โอ้ยนึกว่าจะมีเรื่อง
อะไรเขาสั่งดัตมิลกับเป๊ปซี่เรื่องอะไรมาอะไรปั้นเอฟกับเอฟกินอะไรมาเนี่ยเอาไปเก็บ
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆวันนี้
มาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ อ้าวนั่งที่ทุกคน
โล่งออกไปทีค่ะครู วันนี้นะคะงานยุ่งมากๆเลยค่ะแถมยังมาลบกับน้องๆอีกเหนื่อยจังเลยอะค่ะครู
พลอยใสครับคิดว่าเรามาทำบุญสิครับเด็กๆน้องๆพวกนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็หาเช้ากินค่ำกันทุกคนนะแล้วก็ปล่อยให้อยู่ตามยถากรรมไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาคอยอบรมสั่งสอนเนี่ยอีกหน่อยก็กลายเป็นปัญหาสังคมจริงไหม
ทำดีเพราะหวังดีไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงอย่างนี้สิเรียกว่าครูแท้ๆ
อ้าวเด็กๆวันนี้ใครเป็นเด็กดีบ้างยกมือ โอ้โหเป็นเด็กดีทุกคนเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้พี่สำลีแจกกระดาษกับดินสอสีเราจะมาวาดรูปกันนะ แจกเลยแจกเลย ยังไงเนี่ยเอาให้สุดฝีมือเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วครูจะเอาผลงานพวกนี้ไปทำเป็นโปสการ์ดแล้วไปขายได้เงินมาเราก็จะเอามาทำกิจกรรมดีๆกันดีไหม
ดีค่ะ
อ้าวเอาเลยเอาเลย
ครูคะ มีคนบริจาคเงินเพิ่ม 2,000 ค่ะ
2,000 เลยเหรอ
ค่ะ
เยี่ยมไปเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะครับแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความถนัดมีความสามารถในแต่ละด้านต่างกันไปไงอย่างถ้าให้ครูเนี่ยไปทำอย่างพลอยใสเนี่ยครูก็ทำไม่ได้ดีเท่านี้หรอกนะ
คือว่า โกตันนะคะกลัวว่าหนูจะแจ้งตำรวจเรื่องลูกจ้างต่างด้าวอะค่ะก็เลยให้มา1,000
เออใช่เมื่อกี้ครูวันชัยกับโกตันก็เพิ่งมีเรื่องกันเรื่องลูกจ้างเนี่ยแหละ
ทำยังไงดีอะคะครูนานๆคนขี้เหนียวอย่างโกตันเนี่ยจะยอมบริจาคสักทีอะค่ะ เสียดายจัง
ครูว่านะถ้ามันเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราคืนเข้าไปดีกว่านะ เรารู้ว่าเขาทำผิดแต่ยังไปรับเงินเขามาอีกอ่ะ มันก็เหมือนว่าเราร่วมมือกับเขานั่นแหละนะ
ครูวันชัยพูดถูกนะพลอยใสโกตันนะทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเลยนะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา